มาติดตามชมเกมที่บริทาเนียสเตเดียมแห่งนี้ครับ นี่เป็นสนามของสโมสรสโต๊กซิตี้นะครับ ซึ่งเกมนี้สำคัญทีเดียวครับ
ฮาเซเบะ ฮอลสเตนเบิร์ก เดอร์มิเบ
อ่ะพอบอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ เอาละครับ แล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ อย่างต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ เอาละครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้ และลูกนี้ยิงเลยครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับ โอ้โห อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ พวกเขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับ แต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามครับ สามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ และเขาก็ยิงเลยครับ โอ้โห เซฟได้สุดยอดจริงๆ
เมสซี่
ลูกเปิดลูกนี้เขาพยายามที่จะจ่ายต่อไปทางริมเส้นนะครับแต่บอลมันเลยออกนอกสนามไปแล้วครับ
มาโกโตะฮาเซเบะ โดมากอยวีด้า
โอ้โหแล้วดูเขาชกบอลทะลักออกไปครับ
เดอร์มิเบ เบล
เป็นโอกาสทองของเขาครับลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ แล้วก็เป็นลูกเตะมุมครับยูเลนบรันจะเป็นคนไปเตะเองครับ โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
โจชัว คิมมิช มาคอส ฮาวสเตนเบิร์ก เดอร์มิเบ
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
Three minutes of added time.
การ์เรตเบล
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ